สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็สวัสดีกับทางช่องทีมงานขอบตาดำนะครับผม กสิมารายงานถึงสถานการณ์นะครับ ก็ยอดวิวนะครับ ของเพลงจบแบบบ่เท่นะครับเวอร์ชัน cover นะครับของอุ๋งอิ๋งนะครับต้นฉบับก็คือ นะครับจบแบบบ่เท่ของ บอสโจนะครับ หนุ่มโจนะครับยมนินทร์นามวงศานะครับเนาะ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ครบ 1 วันนะครับ กยอดวิวอยู่ที่ประมาณนะครับ 1.8 ล้านวิว นะครับ ประมาณ บ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมง50 1.8 แล้ว นะครับผมเนาะตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้านะครับไปหา 2.0 นะครับกะลุ้นซอยกัน นะครับเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะถึง 2.0 ตอนใดนะครับ กะมาถาลุ้นกันเบิ่งครับ ก่อน6โมงแลงนะครับมื้อนี้ก็คือวันที่ 8 เนี่ยนะครับ จะถึง 2.0 บ่ นะครับผมบางเทื่อก็ขึ้นพรวดๆนะครับบางเทื่อก็นิ่งไปแน่นะครับจั่งใดก็อย่าลืมนะครับ ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กัน นะครับผมเนาะก็มาเจอกันอีกเทื่ออีกคลิปนะครับก็ในตอนที่ถึง 2.0 ละกัน นะครับผมเนาะผมพยายามบ่ไลฟ์สดนะครับผมก็เอาเวลาไปนี่แหละไปเฮ็ดนี่แหละพี่น้องนะครับก็ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องทีมงานขอบตาดำนำเด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องนะครับไปทำภารกิจต่อครับสิ้นสุดพุ่นละมื้ออื่นพุ่นเฮานะครับ สวัสดีครับ